วิธีการใช้งานระบบวิเคราะห์ข้อมูลด้านการประมง เปิดเบราว์เซอร์แล้ว search bifishery.go.th แล้วกรอก username และ password ของท่าน แล้วกดล็อกอิน ท่านได้เข้าสู่หน้าหลักของระบบวิเคราะห์ข้อมูลทางด้านการประมง ให้ท่านมองไปด้านซ้ายท่านจะเห็นคำว่า ระบบวิเคราะห์ข้อมูลผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืน ให้ท่านคลิกเข้าไป แล้วท่านจะเห็นคำว่า ระบบวิเคราะห์ข้อมูลด้านสถิติ ให้ท่านคลิกเข้าไป แล้วท่านจะเจอคำสั่งเมนูทั้งหมด 5 เมนู คือ 1. ข้อมูลเรือประมงพื้นบ้าน 2. แบบบันทึกข้อมูลการจับสัตว์น้ำ 3. หน้าแสดงรายงาน 4. คู่มือการใช้งานระบบวิเคราะห์ข้อมูลด้านสถิติ 5. วิธีการใช้งาน โดยเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเมนูที่ 1 คือข้อมูลเรือประมงพื้นบ้าน เมื่อท่านคลิกเข้าไประบบจะขึ้นหน้าแบบนี้ จะแสดงข้อมูลรายชื่อเรือประมงพื้นบ้านของแต่ละจังหวัด โดยสังเกตจากด้านขวาบน จะแสดงจังหวัดของท่าน ตรง Total จะแสดงจำนวนข้อมูลทั้งหมด อัปเดตจะแสดงจำนวนข้อมูลที่อัปเดตแล้ว No Update จะแสดงจำนวนข้อมูลที่ยังไม่ได้อัปเดต ต่อมาคือฟังก์ชันฟิลเตอร์ใช้เมื่อเราต้องการเลือกข้อมูลเฉพาะที่เราต้องการ เช่น เราต้องการดูรายชื่อเรือประมงพื้นบ้านเฉพาะปี 2566 ให้เราคลิกไปตรงสัญลักษณ์ฟิลเตอร์ ข้างๆคำว่าปีแล้วติ๊กถูกเฉพาะปี 2566 แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดโอเค รอสักครู่ แล้วข้อมูลที่เราต้องการก็จะปรากฏ ถ้าท่านต้องการค้นหาข้อมูลให้ท่านไปคลิกที่ Show Search แล้วพิมพ์ข้อมูลที่ท่านต้องการค้นหา เช่น เลขทะเบียนเรือหรือชื่อเรือ เมื่อท่านกรอกข้อมูลที่ต้องการค้นหาเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มค้นหาที่เป็นรูปแว่นขยายด้านขวา ต่อมาคือวิธีการอัปเดตข้อมูล โดยเลือกข้อมูลที่เราต้องการอัปเดต โดยการติ๊กถูกช่อง Select ในช่องข้อมูลที่เราต้องการอัปเดต พอเลือกข้อมูลเสร็จแล้ว ให้ไปคลิกที่ปุ่มอัปเดต ระบบก็จะขึ้นข้อมูลที่เราต้องการอัปเดต ในหน้านี้ท่านก็สามารถทำการอัปเดตข้อมูลได้แล้ว โดยข้อมูลเรือประมงพื้นบ้านมีรายละเอียดดังนี้ เลขทะเบียนเรือ ชื่อเรือ ชื่อเจ้าของเรือ เลขบัตรประจำตัวประชาชน ตันกรอส กว้าง ยาว ลึก วัสดุตัวเรือ จำนวนคนประจำเรือ จังหวัดและอำเภอที่รับคำร้อง ต่อมาข้อมูลที่อยู่เจ้าของเรือมีรายละเอียดดังนี้ บ้านเลขที่ หมู่ที่ แยก ซอย ถนน ตำบล อำเภอและจังหวัด ในกรณีที่สำรวจข้อมูลแล้ว ไม่พบเรือทำการประมงให้เลือกไม่พบเรือ ถ้าในกรณีที่เรือหยุดทำการประมงให้เลือกช่องหยุดทำการประมง เมื่อเลื่อนลงมาจะเป็นข้อมูลในส่วนการใช้เครื่องมือทำการประมง เมื่อท่านจะเลือกเครื่องมือทำการประมงให้ท่านกดชูดแล้วทำการเลือกเครื่องมือทำการประมงที่ท่านต้องการ และกรอกเดือนที่ทำการประมง โดยการติ๊กถูกหน้าชื่อเดือนของแต่ละเดือน ในกรณีที่เรือหนึ่งลำทำมากกว่าหนึ่งเครื่องมือ ให้ใส่ข้อมูลให้ครบทุกเครื่องมือ เมื่อท่านอัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดเซฟ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลที่ท่านอัปเดต เมื่อท่านต้องการโหลดข้อมูลเรือประมงพื้นบ้าน ให้ท่านเลื่อนลงมาข้างล่างสุด แล้วกดปุ่มสีเขียวที่เขียนว่าดาวน์โหลดข้อมูลเรือประมงพื้นบ้าน รอสักครู่ ไฟล์ที่ท่านโหลดก็ได้บันทึกไปในเครื่องของท่านแล้ว เมื่อได้ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้ว ให้ท่านคลิกขวาที่ไฟล์แล้วกด Extract Here รอสักครู่ พอท่านได้ไฟล์ Excel มาแล้ว ท่านก็สามารถใช้ไฟล์ข้อมูลได้ตามปกติ ต่อมาเมนูที่ 2 แบบบันทึกข้อมูลการจับสัตว์น้ำ หน้านี้คือแบบบันทึกข้อมูลการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้าน ท่านสามารถดูรายละเอียดข้อมูลได้ภายในหน้านี้ โดยการเลือกปีและกรอกทะเบียนเรือ แล้วกดค้นหาข้อมูล ท่านก็สามารถดูข้อมูลที่ท่านต้องการได้แล้ว ท่านสามารถกรอกรายละเอียดได้ดังนี้ ชื่อผู้ตอบแบบสอบถาม ตัวอย่างที่ ชื่อองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น จังหวัดและอำเภอ ชื่อพนักงานแจงนับ วันที่สำรวจ โดยชื่อเรือและระวางบรรทุก ระบบจะทำการดึงข้อมูลที่อัปเดตโดยอัตโนมัติ เครื่องมือทำการประมง เดือน จำนวนเครื่องมือที่ใช้ หน่วย พื้นที่ทำการประมง จำนวนวันที่ออกทำการประมงในหนึ่งเที่ยว จำนวนเที่ยวที่ออกทำการประมงในหนึ่งเดือน ขึ้นสัตว์น้ำณตำบลอำเภอและจังหวัด ต่อมาคือแบบบันทึกสัตว์น้ำที่จับได้ โดยท่านจะเพิ่มข้อมูลโดยการกด Add แล้วกดชุดเลือกสัตว์น้ำที่จับได้ เมื่อท่านเลือกสัตว์น้ำที่จับได้เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกรอกปริมาณและราคาให้เรียบร้อย เมื่อท่านแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดเซฟ ถ้าท่านต้องการแก้ไขข้อมูล ให้ท่านเลื่อนไปข้างบนสุดแล้วคลิกคำว่าแก้ไขข้อมูล ต่อมาท่านต้องเลือกเครื่องมือทำการประมงและเดือน โดยการกดชุดแล้วท่านก็เลือกข้อมูลที่ท่านต้องการ เมื่อท่านเลือกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดคำว่าค้นหาข้อมูล ข้อมูลที่ท่านค้นหาก็จะแสดงขึ้นมา ในหน้านี้ท่านสามารถแก้ไขได้เพียงชนิดสัตว์น้ำ โดยการแก้ไขข้อมูล ให้ท่านเลื่อนลงมาข้างล่าง ท่านจะเห็นตารางบันทึกสัตว์น้ำที่จับได้ ให้ท่านเลือกชนิดสัตว์น้ำที่ท่านต้องการแก้ไข โดยการติ๊กถูกในช่อง Select ของชนิดสัตว์น้ำที่ท่านต้องการแก้ไข แล้วกดปุ่มรูปถังขยะ ข้อมูลที่ท่านแก้ไขก็จะหายไป และท่านต้องไปเพิ่มข้อมูลที่ท่านต้องการแก้ไข โดยการเลื่อนลงมาข้างล่างสุด ท่านจะเห็นแบบบันทึกสัตว์น้ำที่จับได้ โดยท่านจะเพิ่มข้อมูลโดยการกด Add แล้วกดชุดเลือกสัตว์น้ำที่จับได้ เมื่อท่านเลือกสัตว์น้ำที่จับได้เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกรอกปริมาณและราคาให้เรียบร้อย เมื่อท่านแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกด Save แล้วเลื่อนขึ้นไปข้างบนสุด แล้วกดกลับไปหน้าแรก ระบบจึงจะทำการบันทึกข้อมูลที่ท่านแก้ไข เมนูที่ 3 หน้าแสดงรายงาน หน้านี้จะเป็นหน้าสำหรับดาวน์โหลดข้อมูลรายงานที่ท่านต้องการ มีทั้งหมด 5 รายงาน 1. รายงานจำนวนตัวอย่าง 2. รายงานราคาเฉลี่ยและปริมาณรวมตัวอย่าง 3. รายงานปริมาณการจับและการลงแรง 4. ตัวอย่างสำรวจสำนักงานประมงจังหวัดและกองวิจัยและพัฒนาประมงทะเล 5. ข้อมูลทะเบียนเรือ โดยท่านสามารถดาวน์โหลดได้ โดยการเลือกรายงานที่ต้องการดาวน์โหลดและเลือกปี โดยการกดปุ่มชูดข้างล่างหัวข้อปีของรายงานที่ท่านต้องการดาวน์โหลด เมื่อท่านเลือกปีที่ท่านต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มสีเขียวด้านขวาของรายงานที่ท่านต้องการดาวน์โหลด รอสักครู่ ไฟล์ที่ท่านโหลดก็ได้บันทึกไปในเครื่องของท่านแล้ว ให้ท่านคลิกขวาที่ไฟล์แล้วกด Extract Here รอสักครู่ พอท่านได้ไฟล์ Excel มาแล้ว ท่านก็สามารถใช้ไฟล์ข้อมูลได้ตามปกติ ข้อมูลชุดนี้คือรายงานจำนวนตัวอย่าง โดยข้อมูลในคอลัมน์ N ใหญ่คือจำนวนเรือในแต่ละประเภทเครื่องมือทำการประมง N1 คือจำนวนตัวอย่างที่ต้องสำรวจในแต่ละประเภทเครื่องมือทำการประมง จำแนกเป็นรายเดือนรายอำเภอ โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดสามารถดูเป้าหมายที่ต้องสำรวจได้ในส่วนนี้ N2 คือจำนวนตัวอย่างที่ได้ทำการสำรวจและบันทึกข้อมูลในระบบเรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดสามารถดูความก้าวหน้าของการบันทึกข้อมูลความสำเร็จในการปฏิบัติงานได้ในส่วนนี้ N3 คือจำนวนตัวอย่างรวมทั้งหมด ทั้งจากสำนักงานประมงจังหวัดและกองวิจัยและพัฒนาประมงทะเล แต่ท่านจะสามารถดาวน์โหลดได้แค่ 2 รายงาน คือ 1. รายงานจำนวนตัวอย่าง 2. รายงานราคาเฉลี่ยและปริมาณรวมตัวอย่างเท่านั้น อีก 3 รายงานถ้าท่านต้องการข้อมูล ท่านต้องมาขออนุญาตจากส่วนกลาง ทางแอดมินก็จะอนุมัติให้ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ ข้อสังเกตว่าแอดมินได้อนุมัติให้ท่านดาวน์โหลดรายงานหรือไม่ คือดูได้จากกรอบสี่เหลี่ยมสีเทาด้านล่างรายงานที่ท่านต้องการดาวน์โหลด ถ้าขึ้นไม่อนุมัติท่านไม่สามารถดาวน์โหลดได้ ต้องขึ้นคำว่าอนุมัติท่านจึงจะสามารถดาวน์โหลดได้ เมนูที่ 4 คู่มือการใช้งานระบบวิเคราะห์ข้อมูลด้านสถิติ ถ้าท่านไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม ให้ท่านดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานระบบวิเคราะห์ข้อมูล ด้านสถิติมาอ่านเพิ่มเติมได้ เมนูสุดท้ายเมนูที่ 5 คือวิธีการใช้งาน คือวิดีโอที่ท่านกำลังดูอยู่ ท่านสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องของท่านได้ และวิธีออกจากระบบ คือให้ท่านคลิกไปที่ Username ของท่าน จะอยู่ข้างบนด้านขวา แล้วคลิก Log Out เพียงแค่นั้น ท่านก็จะออกจากระบบเรียบร้อย เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล การรั่วไหลของข้อมูลรวมถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์ เป็นการดำเนินการให้สอดคล้องกับแนวนโยบาย และแนวปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ด้านสารสนเทศ กรมประมง พ.ศ. 2565 พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พ.ศ. 2562 พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 และระเบียบการรักษาความลับทางราชการ พ.ศ. 2544 ผู้ใช้งานและเจ้าของบัญชีควรเปลี่ยนรหัสผ่านในการเข้าใช้งานระบบอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง และหน่วยงานควรทบทวนบัญชีผู้ใช้งานและสิทธิการใช้งานอย่างสม่ำเสมอตามช่วงระยะเวลาที่กำหนด เช่นทุกๆ 6 เดือน และทุกครั้งที่มีการปรับเปลี่ยน เช่น การย้ายหน่วยงานการเลื่อนตำแหน่งการเปลี่ยนหน้าที่รับผิดชอบ หรือการยกเลิกการจ้าง ต้องถอดถอนสิทธิการเข้าถึงระบบเพื่อป้องกันการเข้าถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาต ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมให้ท่านติดต่อมาที่ส่วนกลางเบอร์ 025620600 ต่อ 13524 หรือสแกน QR Code เข้ามาสอบถามในไลน์กลุ่มระบบสถิติประมงพื้นบ้าน ท่านสามารถติดตามแผนปฏิบัติงานและเป้าหมาย ได้โดยการเข้ามาที่เว็บไซต์กลุ่มสถิติการประมง แล้วเลื่อนลงมาในช่องทางการรับฟังความคิดเห็น ในส่วนนี้ท่านก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียด และดาวน์โหลดข้อมูลที่ท่านต้องการได้เลยขอบคุณครับ Q&A คำถามที่พบบ่อย
คำถามกรณีที่บันทึกข้อมูลรายละเอียดของเรือ ข้อมูลเรือ ซึ่งกำหนดให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ แต่หลังจากเดือนกุมภาพันธ์เมื่อไปสำรวจพบว่าชาวประมงไม่ได้ออกทำการประมงตามที่บันทึกข้อมูลไว้สามารถแก้ไขได้หรือไม่
สามารถแก้ไขได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้น เพราะทุกวันที่ 1 มกราคม ปีถัดไป ระบบจะทำการย้ายฐานข้อมูลของปีที่ผ่านมาตั้งต้นเป็นฐานข้อมูลปีปัจจุบัน จึงไม่สามารถแก้ไขข้อมูลของปีที่ผ่านมาได้แล้ว
คำถามกรณีที่ต้องการดูเป้าหมายการสำรวจสามารถดูได้ตรงส่วนใด
สามารถดูได้ในส่วนหน้าเมนูแสดงรายงาน เลือกรายงานจำนวนและตัวอย่าง ให้ดูที่ค่า N1 จะแสดงเป้าหมายเป็นรายเครื่องมือทำการประมงเป็นรายเดือนในแต่ละอำเภอ